กรรมการกี่คนครับโยกเป็นกรรมการดิ ป้าไปเป็นกรรมการนะลงเป็นพิธีกรเลย ไปเริ่มตื่นแล้ว
มาแหน่แท้มันซื้อมาอันประวัติการชกมันนี่ชกมาเบิดร้อยห้าสิบเหลือผมที่พี่น้อง แพ้น็อกโอชนะน็อกเถือหนึ่ง มันชนะน็อกมาเถือหนึ่งผมเนี่ยมันชนะน็อกเถือหนึ่งแล้วเสมออีกร้อยสี่สิบเท่าเถือย้อนย้อนว่าอันนี้น่ะมันพลาดคู่แข่งไปกินตับขามก้อนขึ้นแข่ง คู่แข่งมันก็เลยเก็บของก็เลยสู้กับมันมีได้เสียงปรบมือต้อนรับเพชรชุมแพสอชิงสาสวรรค์พี่น้องมานี่ ค่ะคุณพี่ขา โอ้ยน้อง กรุณาเข้าเข้าใจกฎกรรมการหน่อยค่ะ ก่อนสิไปหนามาหลังเนาะพี่น้องเนาะพ่อนักมวยมันขึ้นสังเวียนเรียบเรียบร้อยตามเหตุตามวันตามหลักการแล้วเข้าต้องไหวอ้อย่อคู่เป็นหมอลำก็ต้องไหวอ้อย่อคู่บัดนี้เป็นนักมวยก็ต้องมีการไหวคู่สักก่อนที่บาทเนี่ย เออบัดที่นี่ให้นักมวยทั้งสองไหวคู่
โรงเรียนของเราน่ะอยู่คุณครูนั้นไม่นอนเย็น เด็กๆเขายังมาเต้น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 
มันอยู่ศาสตร์ใดวะ
มันอยู่โรงเรียน
เหรอ ร้องอะไรร้องอะไร โดเร รีบาเลเฮโร อาเล โซเรฟามี
ขอบคุณมากๆเอา
เล ลาเท เท อาเรบาโรเรวาเร
ส่งเลยล่ะส่งเลย
เจ ลาเท ลาเรเรโรบาเรโรเรอารู
ส่งเลยบัดนี้ส่ง เอา อ้าว
เอ๊ะ
จบแล้วกี่เพลงสู
자，我就想，我就是说我这个的。
ไม่ได้ไปแล้วคนจะช่วยมา
자，我就我就我我就考这个。
เพลงจบตั้งนานแล้วพวกคุณยืนทำอะไร
เนี่ย
คือมาบอกพวกคอยสนะ
กูสิรู้ภาษาผัวมึงหรือบัดนี้เอา
มันต้องทำการบ้าน
และไอโซ
แซ่บบอ
ครับ
บ่าวอาย
อุ้ยสมครับ
อ่อนซ่อนเนาะบ่าวอายเนาะ
ส่งแบบจริงจังแห้ง กินผู้เดียวมันสามจอกแล้วตอนนี้ เอา เอาอีกไหม